ใ็้ท่อเลยครับ20นาทีแล้วยังไม่ลดครับตอนแรกใช้ท่อเก็ดคู่สองนิ้วใช้เครื่องยนต์คูบัต้าสูบนะครับแบบเติมน้ำมันก็เลยเปลี่ยนมาใช้โซลาเซลล์นะครับหกแผง240โวล์แล้วครับน้ำไปสองร้อยโวล์แล้วครับตอนนี้ต่อไปยี่สินาทีนะครับไม่ลดนะครับน้ำเยอะมากเลยนะครับ จะของยืนดูด้วยความพอใจไม่หมดเลยนะครับ